โดยมีการจัดกิจกรรม 4 โครงการหลักค่ะ ได้แก่ 1. การประกวดกรุงศรียูนิเวิร์ส KMITL Hackathon 2025 ในหัวข้อของ Milk Hunch Challenge ปลุกความคิดพิชิตบัญชีม้า มีผู้สมัครทั้งหมด 61 ทีมค่ะ และผ่านเข้ารอบ 12 ทีม การประกวดนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีระดับประเทศครั้งที่ 13 มีผู้สมัคร 300 ทีม เข้ารอบ 165 ทีม 3. การประกวดแข่งขันแนวคิดนวัตกรรมการเกษตรเพื่ออนาคตหรือการ pitching มีผู้สมัคร 370 ทีม เข้ารอบ 30 ทีม และสุดท้ายค่ะคือ การประกวด Sustain Innovation Pitch 2025 มีผู้สมัคร 13 ทีม และเข้ารอบ 11 ทีมค่ะ
ในครั้งนี้ครับ การนี้จะ
ครับแล้วก็มาพัฒนาทักษะในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมด้วยกันนะครับสำหรับสจลนะครับ ปีนี้นะครับวันนี้เราก็ถือว่าเราครบรอบ 65 ปีนะครับ และในปีหน้านะครับ เราจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 66 สจลก็จะจัดงานใหญ่นะครับ เราเรียกว่างานลาดกระบังนิทัศน์นะครับก็ขอให้น้องๆทุกๆคนนะครับ ให้คอยติดตามนะครับ